ครับ สวัสดีครับ โค้ชตั้มวิสุทธิ์กสิยพัทนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวขอบคุณไปทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญของอาการแข่งขันกีฬาในแต่ละประเภทนะครับ กลับจากโอลิมปิกที่โตเกียวก็ส่งนักกีฬา ที่แข่งเสร็จแล้วเนี่ย เข้าประเทศไทยมานะครับ โดยเงื่อนไขที่จะต้องกักตัว สิบสี่ วันนะครับ ซึ่งก็มี option ให้เลือกว่าถ้าเกิดว่ามาอยู่ที่แซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบว่า ออกไป ฝึกซ้อมได้ตามปกตินะครับ แต่ก็อยู่ในการดูแลแล้วก็อยู่ใน bubble ที่ไม่สามารถออกไปนอกเกาะภูเก็ตได้นะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วก็ <coughs> สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยเนี่ยกว่าที่จะเดินทางมาเข้ามาที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้เนี่ย มันไม่ใช่อยู่ดีๆ ก็สามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินเข้ามาได้เลยนะครับ มันมีกรรมวิธีขั้นตอนซึ่งละเอียดอ่อนมากๆนะครับ ผมกับจุฑาทิพย์หรือน้องบีทเนี่ยจะต้องทำการตรวจโควิดทุกวันเมื่อตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางหนึ่งวันก็ต้องไปทำการ พี ซี อาร์ test มา เมื่อเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ย ในการต่อเครื่องบินที่สิงคโปร์หรือเข้ามาขั้นตอนมันเยอะแยะมากมาย เอกสารนี่เป็นปึกเลยนะครับ ต้องขอ Certificate of Entry หรือว่า ซี โอ อี เข้ามา ต้องมีใบจองชา plus นะครับ ซึ่งจะต้องจองโรงแรมว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่ตั้งแต่วันวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ออกวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือต้องอยู่ให้ครบทั้งหมด สิบห้า วัน สิบสี่ คืนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการจะต้องจองการ swab อีก สาม ครั้งนะครับ ซึ่งผมบอกว่า แซนด์บ็อกซ์เนี่ยเขารัดกุมมากนะครับ คือจะเล็ดลอดออกไป ไปติดเชื้อไปแพร่เชื้ออะไรเงี้ยผมคิดว่า มันมันเป็นเรื่องที่เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ ทีนี้ก็อยากจะฝากให้ พี่น้องชาวไทยที่ติดตามกีฬาจักรยาน หรือว่ากีฬาทุกๆประเภทในโอลิมปิกเกมเนี่ยก็ตอนนี้ดูตัวเลขแล้วก็ก็น่าตกใจนะครับ แต่ว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะครับ ผมคิดว่าในปี สอง ปีนี้มันอาจจะยังไม่ไปจากเราหรอกครับ แต่ว่าเราจะต้องตั้งการ์ดไว้นะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพ ดูแลความแข็งแรงของเรานะครับ บางทีผมอาจจะไปรับเชื้อที่ไหนมา แต่ผมก็มีภูมิจากการที่ผมออกกำลังกายทุกวันเนี่ย ก็อาจจะหนักเป็นเบานะครับ หรืออาจจะรักษาตัวเองให้หายได้ อันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ครับ รายการต่อไปหลังจากโอลิมปิกเกมที่โตเกียวแล้วเนี่ย ทางสมาคมกีฬาจักรยานก็จะมีโครงการที่จะส่งไปชิงแชมป์โลกนะครับ รายการ World Championship ที่ประเทศเบลเยียมในช่วงสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนกันยายนนะครับ เที่ยวนี้ก็จะมีนักกีฬาที่เราได้โควต้านะครับ ก็คือสราวุธศิริรณชัยในประเภท Men Elite นะครับ ส่วนผู้หญิงก็ได้ สาม คนนะครับ ก็จะมีบีชจุฑาทิพย์มณีพันธ์เพชรลินสมราช แล้วก็ชนิพรปัตยะนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเราได้ตั๋วอีก สี่ ใบจาก รุ่น ยู ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีเฟรมธนาคารชยาสมบัตินะครับ เกมนพชัยกล้าหาญปรุษแปกกระโทก แล้วก็รัชชานนท์เยาวรัตน์นักกีฬาทั้ง แปด คนก็จะทำการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ อยู่ที่ปากช่อง เดี๋ยวตอนนี้บีทมาอยู่ที่แซนด์บ็อกซ์นี้แล้วเนี่ย หลังจาก สิบสี่ วันแล้วก็จะไปสมทบกับเพื่อนที่นู่น ก็จะทำการฝึกซ้อมที่นู่นนะครับ แล้วก็เดินทางไปแข่งที่เบลเยียม แล้วก็คาดว่ากลับจากเบลเยียมมาก็น่าจะมากักตัวที่นี่อีกนะครับ ก็ติดตาม ให้กำลังใจพวกเรานะครับ กีฬาจักรยานเราตอนนี้คิดว่าก้าวไปอยู่ในระดับแถวหน้าของเอเชียแล้วนะครับ เราก็กำลังจะก้าวไปสู่ระดับโลก โดยมีเวทีของ World Championship เนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
ได้อยู่นะ